สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มสารัตนะคะ จะมานำเสนอเรื่อง Knowledge Inference System ค่ะ
ครับจากกฎที่เรามีนะครับ 10 ข้อนะครับ ก็คือต้องอย่างแรกครับ เราต้องทำการ สร้างกฎขึ้นมาก่อนครับ โดยอิงจากกฎที่เรามีนะครับ step แรก input ครับ if q then x ครับ if q then x แล้วก็ if m then y ครับ m then y แล้วก็เป็น if w and x then g and z ครับ w and x then g and z ครับ แล้วก็เป็น if a and b then c ครับ if a and b then c ครับ แล้วก็เป็น d and z then e ครับ แล้วก็เป็น c and e then f ครับ แล้วก็เป็น x then a ครับ แล้วก็เป็น y then b ครับ ก็เป็น f then s ครับ แล้วข้อสุดท้ายนะครับ เป็น g then r ครับ โดยหลังจากที่เรามีกฎแล้วครับ ต่อไปก็จะมาเข้าตัว inference ครับ โดย กดเลข2ครับ และระบบก็จะถามว่าให้ใส่ fact เข้าไปครับ ถ้าเรามีก็ให้เราใส่เข้าไป แต่ถ้าไม่มีก็ กด enter นะครับ ในกรณีผมจะลองแบบไม่มีนะครับ และระบบก็จะทำการ ถามว่าเรามี Q ไหม อย่างนี้ผมจะมี Q นะครับ ก็กดตัว T มี M หรือเปล่า ก็มีครับ มีตัว W ไหมก็มีครับ มีตัว D หรือเปล่าก็มีครับ ระบบก็จะทำการหานะครับ อันนี้คือผลลัพธ์นะครับ ลองอีกกรณีหนึ่งก็คือ กรณีที่ผมมี fact ผมจะใส่ fact เข้าไป ผมจะมีตัว Q แล้วก็ตัว W แล้วนะครับ ระบบก็จะถามว่ามีตัว M หรือเปล่า ผมจะให้ ลองให้ มีแล้วกันครับ มีตัว D ไหม ไม่มีแล้วกันครับ ระบบก็จะออกมาครับ แล้วเราอีกกรณีก็คือให้ทุก อย่างเป็น false หมด ไม่มี แล้วก็เป็น false เป็น false เป็น false false แล้วกรณีนี้คือจะไม่มีผลลัพธ์นะครับ เพราะว่ามันไม่มี ตรงตาม rule ที่เรา add ไปตอนแรกครับ ครับ แล้วก็ เราลองมาลองอีก ชุด กฎอีกชุดหนึ่งอีกครับ โดย ขั้นแรกก็คือทำการสร้าง rule โดยอิงจาก rule 3 ข้อที่มีนะครับ โอเค if A and B then X ครับ A and B then X ครับ ก็if C then D ครับ แล้วก็ if E and D then B ครับ แล้วก็ลองทดสอบดูครับ โดยผมจะในกรณีนี้คือผมจะลองใส่ flag ก็คือผมมี flag เป็นตัว A นะครับ ปึ๊บระบบก็จะถามว่า มีตัว C หรือเปล่า ก็ตอบว่ามีแล้วกันครับ ก็มีตัว E หรือเปล่า ก็ตอบว่ามีแล้วครับ และผลลัพธ์ตัวสุดท้ายครับ ก็เป็นตัว X ครับ มาลองในอีกกรณีหนึ่งก็คือผมไม่มี อะไรเลย ไม่มีแบบ flag อะไรเลยนะครับ ก็ enter ไประบบก็จะถามว่ามี A ไหม เป็น false แล้วกันครับ มี C หรือเปล่า เป็น false แล้วครับ มี E ไหมก็เป็น false แล้วครับ ระบบก็จะทำการ อิงจาก rule ที่เรา input นะครับ ก็คือในกรณีคือไม่ตรงตาม rule ไหนเลยนะครับ Language and Tool นะครับ โดยโปรแกรมที่เราใช้เนี่ยจะมีโปรแกรม Visual Studio ในการเขียนโค้ดครับ แล้วก็ใช้ภาษา Python กับ JSON ใช้ Python ในการเขียนตัว Inference Engine แล้วก็ใช้ JSON ในการเก็บ ข้อมูลหรือเก็บตัว rule ครับ โดยขั้นแรกนะครับ เราจะทำการ import JSON ครับ โดยการ สร้างฟังก์ชัน load rule นะครับ แล้วก็ ให้มันเปิดตัว rule.json ครับ แล้วก็ให้ไอตัว rule.json เนี่ยครับเป็นตัว f ครับ แล้วก็สร้างตัว variable ที่เก็บค่าตัว f เนี่ยครับ แล้วก็ถ้าสมมุติในกรณีที่มันหาไฟล์ไม่เจอนะครับ เราจะทำการให้ ตัว variable rule ครับเป็นเซตว่าง แล้วก็ return ค่า rule ครับ แล้วก็สร้างฟังก์ชันตัว rule saver save rule นะครับ โดยให้ตัว rule json ครับ เป็นตัว f เหมือนกันครับ และข้างล่างนะครับก็จะเป็น วิธีการเก็บ rule ใน JSON ครับ Add rule function ครับ โดยเราจะมีตัวฟังก์ชัน add rule อยู่ 2 ตัวนะครับ ก็คือตัว add rule กับตัว add rule condition ครับ ตัว add rule อันแรกนะครับ ก็คือจะทำการ เก็บค่าที่เป็น input fact if ครับ ไว้ในตัว new input fact แล้วก็เก็บค่า input result then ไว้ในตัว new input conclude ครับ แล้วก็จะทำการเอาค่า fact ที่ได้นะครับ ไปใส่ไว้ใน JSON ครับ โดยใส่ไว้ในตัวของสมมุติว่าเรา input fact if นะครับ มันก็จะโดนไปเก็บไว้อยู่ใน fact ไอ fact 1ครับ แล้วก็ input result then นะครับ ก็จะโดนเก็บไว้ใน conclude 1ครับ แล้วก็ฟังก์ชันที่ 2 ครับ ก็คือ add rule condition ครับ โดยเราจะทำการให้สร้างตัวแปร fact 1 แล้วก็ input first fact if ครับ แล้วก็ทำการ while loop ครับ โดยตัว operator ครับ ก็ให้ user พิมพ์มาว่าจะใช้ and หรือ or ถ้าสมมติตัว user พิมพ์เป็นenter มาซึ่งทำให้เป็นค่าว่างครับ ก็จะ break loop นี้ออกไป แล้วก็ fact 2 ครับ สร้างตัวแปร fact 2 แล้วก็ให้เป็นเก็บค่า input second fact ครับ แล้วก็สร้าง conclude สร้างตัวแปร conclude 1 แล้วก็เก็บค่าเป็นตัว first result then ครับ แล้วก็ conclude 2 เก็บค่าตัว second result then แล้วก็เอาค่าทั้งหมดครับ เอาไปไว้ใน JSON ครับ ในส่วนของฟังก์ชัน check starting node แล้วก็ check concluding node นะครับ ก็คือขั้นแรกก็คือสร้างตัวแปร starting node ให้เก็บเป็น array ค่าว่างครับ แล้วก็ concluding node เก็บเป็น array ค่าว่าง แล้วก็ all fact เป็น array ค่าว่าง แล้วก็ all conclude เป็น array ค่าว่างครับ แล้วก็ทำการ loop for loop rule ทั้งหมดนะครับ ที่มีอยู่ในตัว JSON ครับ โดยถ้าสมมติ fact 1นะครับ ไม่ได้อยู่ใน all fact ก็คือให้ต่อให้ append ตัว fact 1 เข้าไปครับ แล้วก็ condition 2 ก็คือถ้าตัว fact 2 เนี่ยไม่ได้อยู่ในตัว all fact ก็คือให้ append fact 2 เข้าไปครับ แล้วก็ conclude 1 นะครับ ถ้าไม่ได้อยู่ใน all conclude ก็คือให้ append ตัว conclude 1 ไปใน all conclude ครับ all conclude 2 ก็เหมือนกันครับ ก็คือถ้าสมมติ conclude 2 ไม่ได้อยู่ในตัวของ all conclude ก็คือให้ append all ไอ conclude 2 อยู่ใน all conclude ครับ จากนั้นวิธีการเช็คก็คือเช็ค starting node ก็คือนะครับ เราจะทำการ ถ้าสมมุติตัว all fact นะครับ ไม่ได้อยู่ในตัวของ all conclude ก็คือจะเป็น starting node ครับ แต่ถ้าตัว all conclude ไม่ได้อยู่ในตัว all fact ก็จะเป็น conclude node ครับ แล้วก็ return ค่า starting node กับ conclude node ในส่วนของ Inference Engine นะครับ ขั้นแรกก็คือสร้างตัวแปร bb ครับ แล้วก็เก็บค่าเป็นตัวฟังก์ชัน have bobber flag ครับ แล้วก็สร้างตัว kb ซึ่งเป็นตัวเก็บค่าเป็น list ของ rule ทั้งหมดครับ แล้วก็ทำการให้ตัวแปร starting กับตัวแปร concluding นะครับ ถ้าใช้ฟังก์ชัน check starting node แล้วก็ i check starting node แล้วก็ check conclude node ครับ โดย remain rule นะครับ เท่ากับ list kb หรือก็ remain rule ก็คือเป็น rule ทั้งหมดครับ แล้วก็ get first rule เป็น false แล้วก็ args p เป็น array ค่าว่างครับ จากนั้นก็ทำการ while loop โดย get first rule นะครับ จะเป็น false แล้วก็ทำการ loop rule ที่อยู่ใน remain rule ครับ จากนั้นก็ break และจากนั้นก็มาทำ loop for ให้ loop แบบว่าให้ loop ตัว p ตามจำนวนที่มีอยู่ในตัว p ตัวเติม s ครับ เพื่อเช็ค condition ว่ามีข้อมูลอยู่ในนั้นไหม ถ้าสมมติมีตัวที่เป็นตัว operator นะครับ ให้ทำการ loop ต่อไปว่ายังมีอีกไหม ถ้าไม่มีก็เบรกออกครับ ในส่วนนี้ครับก็คือ ตัวระบบอะครับจะถาม user ว่าเรามีตัว starting node ตัวนี้เป็น true หรือ false และถ้าหาก user ตอบ true นะครับ ก็ตัว starting node นั้นก็จะโดนเก็บค่าครับ
นี่ก็เป็นสมาชิกของพวกเรานะคะ มีพงศกรมั่นจิต ศศิวิมลฤทธิยา ณัฐนนท์อังคจันทร์ พันธิดาอาชามงคล เมธพลทึ่งเบี้ยว และสารัตน์สุภรัตน์ค่ะ โดยมีที่ปรึกษาเป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์วัชระชัยวิริยะสุทธิวงศ์ค่ะ พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ